นะในสายของนางงามนะครับต้องบอกเลยครับ
ค่ะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับอินดี้อินดีนะครับรองอันดับหนึ่งฮะในมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองครับคุณผู้ชมครับ อันเนี้ยต้องบอกเลยครับว่าเป็นคดีความกันแล้วล่ะครับ เพราะว่าล่าสุดครับเธอเดินทางพร้อมกับคุณแม่นะครับนำหลักฐานทั้งหมดนะฮะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตคนเคยรู้จัก
อื้อฮือ
ก็คือเป็นคนที่เคยหางานให้
ค่ะ
แล้วก็ส่งเธอเนี่ยประกวดนางงามนะครับและยังแอบอ้างว่าเป็นโมเดลลิ่งนะฮะไปแจ้งความกันที่สอนอครับวังทองหลางนะครับเมื่อช่วงบ่ายของวานนี้ครับ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมเริ่มจากคู่กรณีคนนี้มีการทักแชทหาน้องอินดี้เนี่ยนะคะ ทักแชทว่าเนี่ยมีงานทานข้าว
อืม
มีเงินให้สองหมื่นอ่ะไปนะอย่างนี้แต่ปรากฏว่าอินดี้นี่คือปฏิเสธค่ะ
โอ้ อืม
ก็เลยโดนคู่กรณีคือส่งข้อความมาด่าต่างๆนานาทวงบุญคุณด้วยข่มขู่สารพัดด้วยว่าแบบจะทำให้หมดอนาคตเลยนะคะ แถมยังมีการพาดพิงไปถึงเวทีมิสแกรนด์อีกด้วยว่านางงามเวทีนี้เขาก็รับงานแบบนี้กันทั้งนั้น
โอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
แรง
ประเด็นนี้ถือว่าแรงมากนะครับโดยคนที่ออกมาแฉเรื่องนี้ฮะจนกลายเป็นข่าวเนี่ยก็คือเอมตามใจตุ๊ดครับหรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับซึ่งเป็นพี่เลี้ยงนางงามคนสนิทของอินดี้นะฮะงานนี้เนี่ยอินดี้นะฮะก็เลยเผยความรู้สึกครับว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเธอยอมรับไม่ได้จริงๆเพราะว่าเหมือนเป็นการดูถูกเหยียดหยามไม่ให้เกียรตินะฮะทำให้เธอเนี่ยเสียชื่อเสียงครับเลยต้องออกมาปกป้องสิทธิ์นะฮะแล้วก็เดินหน้าแจ้งความดำเนินคดีเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
ค่ะ
คือหนูต้องเกริ่นไปก่อนว่าพี่คนนี้ค่ะไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือว่าหนูไม่ได้เป็นเด็กในโมเดลลิ่งตั้งแต่หนูทำงานในเป็นนางแบบมาเนี่ยหนูทำฟรีแลนซ์มาตลอดล่าสุดในข้อความที่ทักมาว่าเออเนี่ยไปช่วยงานหน่อยหนูก็เลยถามไปว่างานอะไรคะหนูจะได้แจ้งทางกองเป็นกินข้าวสองหมื่นหนูก็เลยตอบไปว่าก็หนูไม่รับแต่ว่ามันมันไม่ใช่แบบจับซ้อนซ่อมหรอกเราก็รู้ว่าเนาะมันมีการดูถูกแล้วก็พิมพ์มาด่าแบบยาวมากเลยแล้วก็มีการพูดถึงแบบว่าสีผิวแบบนิโกเออเดี๋ยวจะแฉนู่นนี่ซึ่งด้วยความที่หนูอ่ะก็บอกแม่แล้วก็คุยกับทุกคนในกองว่าเอาเลยเพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรให้แฉเพราะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมาก่อนเลย
เบื้องต้นเราจะแจ้งความวันนี้มันจะเป็นข้อหายังไงบ้าง
หมิ่นประมาทกับขู่ทำร้ายร่างกายอะค่ะสองอย่าง
อือฮะอืมอันนี้คือที่เรายอมไม่ได้ยอม
ใช่
อ่าอันนี้คุณแม่ไม่ยอม
ไม่ได้ อือฮึคือจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันอย่างที่หนูบอกไปว่าไม่ใช่รอบแรกครั้งนี้รู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วต้องมีการให้บทเรียนกันบ้างเพราะหนูมองว่าถ้าเกิดว่าหนูปล่อยผ่านไปคนอื่นก็จะต้องโดนแบบนี้อีก
โอ้โหอันนี้สนับสนุนให้น้องเอาความจริงๆนะเพราะว่าถือว่าค่อนข้างรุนแรงมากคุณผู้ชมหนึ่งเป็นการดูถูกเขาไม่รับไม่เป็นไรคุณไปแบบไปบังคับให้เขาทำไม่ได้ไง
อืม ครับ ครับ อืม ใช่และที่สำคัญมีการแบบว่าพาดพิงไปถึงเวทีด้วยว่า
แล้วก็เหยียดผิวด้วยนะ
เอออันนี้ถือว่าหนักนะฮะยังไงก็เรื่องนี้ต้องตามติดกันต่อไปนะครับว่าท้ายสุดแล้วจะเป็นยังไงถ้าเกิดเรารับทานข้าวมื้อเช้าได้ไหม
<laughs> แยกมื้ออย่างเงี้ยเหรอคุณ
เออเพราะส่วนใหญ่เขาจะรับงานแบบนี้ก็จะเป็นมื้อค่ำมื้อดึกอะไรเงี้ย
เออถ้าเป็นมื้อเช้า
เรา เออ
กลัวเขาจะไม่ไปต่อเมื่อเช้าเนี่ยไม่ไปต่อแน่ๆอย่างเงี้ยเหรอคุณคิดอย่างนั้น
เออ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 แบบใส่บาตรแล้วก็ทานข้าวเช้ากันอย่างนี้ได้ไหมสองหมื่น
อ่ะลองดูคุณลองรับดู
<laughs>
อ่ะมาที่เรื่องความรักกันดีกว่านะคุณ เพราะเราต้องแสดงความยินดีกับคู่สามีภรรยาคู่นี้ใช้คำนี้ได้แล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าคู่ของเนยกับฤทธิ์กาชัย ตอนนี้เขาจดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อย
นี่
คุณผู้ชมจำได้ คู่นี้เนี่ยนะต้องบอกว่าเขาเคยจะจัดงานวิวาห์ขึ้นมาแล้ว แต่ก็แบบโอ๊ยพิษโควิด สิบเก้า ก็คือเลื่อนกันไปเลื่อนกันไปทั้งๆที่ขอแต่งงานกันมาตั้งแต่สี่ปีก่อนแล้วอะ
โอ้โหปี หกสิบ นะฮะในการขอแต่งงานนะครับและก่อนหน้านี้ก็มีกระแสดราม่าออกมาว่าเอ้ยคุณแม่ของฝ่ายชายเนี่ยไม่ชอบฝ่ายหญิงถึงขั้นแบบว่าจะไม่ยกมรดกให้เลยนะคุณนะแต่ท้ายที่สุดแล้วครับความรักก็ชนะทุกอย่างครับเพราะว่านี่คือภาพล่าสุดที่เมื่อกี้เราได้เห็นกันไปนะครับเป็นภาพทะเบียนสมรสนะฮะต้องบอกเลยครับเนี่ยเดี๋ยวขอโชว์ขึ้นมาให้ดูสักนิดหนึ่งนี่
ค่ะ อืม โอ้ จดแล
จด้เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันที่
ว
แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับประกาศให้โลกใบนี้ได้รู้ว่าเขาทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีภาพที่แก๊งเพื่อนๆ แล้วก็น้องสาวอีกสองคนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแจมกับพิกเลตค่ะ มีการทำเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมค่ะ เป็นการแบบว่าจัดปาร์ตี้สละโสดในธีมสีเขียวแบบนี้นะคะ จัดแบบน่ารักน่ารักที่ร้านมิสตาบายเอ่อคาเฟ่บายดาวิกาของใหม่ดาวิกานั่นแหละนะคะเจ้าสาวจะปลื้มขนาดไหนวันบันเทิงไปถามมาให้แล้วค่ะ
นี่
คือตอนนี้ก็เป็นสามีภรรยากันร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะไปจดทะเบียนเรียบร้อยค่ะ
ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะไม่แล้ว
คือเนยอยากคุยกับพี่ฤทธิ์ไว้ว่าณตอนนี้คือคิดว่าคงไม่จัดแล้วแหละเราก็แค่ไปจดทะเบียนง่ายๆก็พออะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าถ้าในอนาคตอันไกลที่แบบเรารู้สึกว่าเออเอออยากจะจัดงานก็ค่อยว่ากันใหม่ละกันอะไรอย่างงี้จัดไม่จัดเนี่ยเป็นตัวแปรของความสัมพันธ์เราไหมมันก็ไม่ใช่อยู่ดียังไงเราก็รักกันอยู่ดีจัดไม่จัดอะเนาะ
อืม เออ อืม อืมอันนี้ครอบครัวเรา approve แล้วหรือว่ารับรู้กันทุกทุกสองทั้งสองฝ่ายเนาะ
จริงๆก็รับรู้กันมานานมากแล้วก็หลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมแผนอนาคตเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างหลังจากนี้
จริงๆยังไม่ได้ plan อะไรมากนะคะเพราะว่าคือเนยกับพี่ฤทธิ์ก็อยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่เป็นเรื่องของ status เท่านั้นเองที่มันเปลี่ยนไปส่วน plan อนาคตการสร้างครอบครัวมีลูกหรืออะไรเงี้ยเราก็คุยกันแล้วว่าณตอนนี้อาจจะยังไม่มีถ้าเรามีลูกตอนนี้ก็คงแย่อะเออเราก็ไม่อยากจะมีตอนนี้
แหมที่เปลี่ยนแน่ๆล่ะต้องบอกเลยครับเพราะว่าตอนนี้ใช้นางแล้วแล้วนามสกุลเนี่ยก็ใช้กาชัยที่สำคัญบัตรประชาชนก็ต้องเปลี่ยนใหม่
เออ ค่ะ
แล้วมรดกก็เปลี่ยนไปด้วย
อุ้ยคุณก็มองการไกลเหมือนกันเนาะ
เอานิดหนึ่ง
อ่ะต่อไปนี้ต้องเรียกเขาว่านางวรัฐฐากาชัยแล้วนะคะยินดีกั้บเนยแล้วก็ฤทธิ์กาชัยด้วยจริงๆค่ะ
โอ ใช่ครับคุณผู้ชมครับแต่ต้องบอกเลยครับว่าเรื่องต่อไปเนี้ยถือว่าเป็นการสร้างกระแสครับฮือฮาทั่วทั้งแผ่นดินเลย
ค่ะ
หลังจากที่เราปล่อย teaser ตัวแรกไปครับของละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ของช่องวันสามสิบเอ็ดอย่างวันทองครับโอ้โหกระแสตอบรับดีมาก
ไปเดี๋ยวนี้คุณโดนไหมไปไหนมาไหนจะชอบถูกถามว่าเมื่อไหร่ออกอากาศ
เออ ใช่ ถูกประจำเลยแล้วเราก็จะบอกว่าเออ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับผม <laughs> ใช่ครับแหมกระแสตอบรับดีมากครับไม่ว่าจะเป็นนางเอกนะฮะใหม่ดาวิกาทุกคนก็ต่างชื่นชมว่าเธอสวยแล้วก็รับบทออกมาได้แบบสมจริงมากๆรวมไปถึงฮะ
ค่ะ
ไม่พูดถึงไม่ได้พี่ป้องของเรา
อืมขุนแผน
นะครับ ขุนแผนพี่ป้องบอกว่าตอนนี้เริ่มโดนด่าแล้วนะครับบอกทำไมขุนแผนเจ้าชู้ขนาดนี้
ค่ะ อ่า
เออขุนช้างเองนี่พี่ชาคริตฉากเมื่อสักครู่นี้ที่จะ
นี่ด้วย ค่ะ
ลงไปปลุกปล้ำเนี่ยนะครับก็บอกว่าเฮ้ยเทคนิคการถ่ายทำมันสมจริงมากๆทั้งนมที่หย่อนยานพุงขนหน้าอก
เออ ขนอะไรอย่างนี้
เออ
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วขอบอกเลยว่ากระแสถึงพี่ป้องตอนนี้มีมาแล้วนะคะละครยังไม่ออกอากาศเลยในเรื่องของความเจ้าชู้ของขุนแผนเนี่ยแหละพี่ป้องเริ่มมีทัวร์ลงบางๆแล้วนะคะความหลายเมียแต่ด้านพี่ชาคริตเองก็ถูกพูดถึงอย่างมากเช่นเดียวกันกับการแบบว่าเปลี่ยนโฉมในครั้งนี้
เออ ครับ อืม
คือทิ้งมาดพระเอกที่เคยเล่นๆเท่ๆมาทั้งหมดเลยนะคะคือทุ่มเต็มที่มากๆกับฉากที่แบบปล้ำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยคนก็พูดถึงกันเยอะเนี่ยคุณผู้ชมคนบอกว่ากระชากเสื้อออกมาแบบนี้อุ้ยตกใจมากค่ะ
จริง เนี่ย ครับ
มันสมจริงสุดๆไปเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะแต่ละกระแสก็พูดถึงวันทองว่าอันเนี้ยสุดๆแล้วก็อยากดูเหลือเกินอ่ะไปฟังความรู้สึกของนักแสดงกันหน่อยค่ะ
หูย
คือปกติละครเนี่ยจะมี feedback เมื่อละคร on air ไปตอนแรกตอนสองสนุกจังเลยอะไรก็ว่ามา อันนี้แค่ teaser เนี่ยก็รู้สึกว่าผู้ชมแฟนๆคลับคนรู้จักคนรอบข้างเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามี feedback ที่แรงมากว่าแบบชอบอยากดู on air เมื่อไหร่ ขุนแผนรู้สึกเริ่มจะโดนทัวร์ลงแล้วนะครับตอนรับเล่นเนี่ยก็รู้สึกว่าเสี่ยงเหมือนกันว่าคงจะโดนคนสรรเสริญทั่วแผ่นดินนะ <laughs> เพราะว่าขุนแผนมีเมียเยอะนะครับแล้วมีช็อตคือคนตัดต่อก็เหมือนแกล้งกันครับเหมือนพอผมพูดว่าตำแยที่ว่าคันยังไม่เท่าเจ้าเลย ตัดปุ๊บเสร็จพาเมียใหม่คือดาวทองเข้าบ้านจ้ะผมเห็น feedback อยากบอกว่าทำเป็นไปด่าเขาพูดปุ๊บเมียใหม่เข้ามาปั๊บอีขุนแผนทำไมเป็นอย่างนี้เออก็ดีครับ <laughs> คนเริ่มสรรเสริญเยอะแล้วครับ
มีคนบอกขุนช้างแบบว่าดูหื่นจัง <laughs> นะมันก็ตามบทนะฮะก็หลายคนก็บอกเออเหมือนจริงมากเลยอะไรอย่างขนาดคนในแวดวงวงการบันเทิงอะไรเงี้ยก็ยังบอกว่าเออเนียนมากอะไรเงี้ยครับผมบางคนก็แบบอย่างพวกแฟนคลับบางคนก็ขำเพราะช้างอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ติดตามตัวละครทุกตัวนะครับต้องบอกว่าทุกคนนักแสดงทุกคนทำงานอย่างเต็มที่จริงๆก็นะฮะรับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
โอ้ยปังอ่ะ
สุดยอด ใช่
นะฮะแต่ว่าความปังครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าวันนี้ในรายการของเราวันบันเทิงจะเปิดเผยครับ teaser ตัวที่สอง
ค่ะ
ติดตามดูให้ดีจับตาดูแล้วก็ฟังรายละเอียดนะครับที่สำคัญใน teaser ตัวนี้เนี่ยเราจะมีการปล่อยเพลงประกอบละครเรื่องนี้ด้วย
อ่าแล้วขอบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนฟังให้ดีนะคะพร้อมกับตัวอย่างที่สองนี้ไปพร้อมๆกันว่าเสียงร้องเป็นเสียงของใครถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันค่ะ
อีวันทองเองมันก็แค่อีหญิงสองใจ
หม่อมฉันไม่ใช่หญิงสองใจเพคะ
อีหญิงสองผัวชั่วชาติ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่
ฉันทนให้ลูกต้องโตมาในเรือน ที่ผัวมีหลายเมียเป็นเรื่องปกติธรรมดาแบบนี้ไม่ได้
วันทองสิ่งเจ้าคิดต่างหากที่มันไม่ปกติ
สมใจเองแล้วใช่หรือไม่แต่จากนี้ไปเองอย่าหวังว่าเองจะบังคับอะไรข้าได้
มากกว่าอย่างนี้วันทองสองใจ
ไม่ว่าหญิงหรือชายควรที่จะมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน
แล้วเราจะไม่ต้องเจ็บเพราะผู้ชายอีกต่อไปใช่หรือไม่เพคะ
ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
อุ
โอ้
้
ยคุณอยากร้องไห้เป็นกำลังใจให้วันทอง
ย
แล้วเราจะไม่ต้องเจ็บเพราะผู้ชายอีกแล้วใช่ไหมเพคะ
อุ้ย อยากดูพรุ่งนี้เลยได้ไหมอ่ะ
แล้วมันก็ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
โห
รู้ยังคะคุณผู้ชมว่าเป็นเสียงใคร
เฮ้ยแต่บอกตามตรงอันนี้เซอร์ไพรส์มากถ้าเกิดใครฟังนะฮะแล้วไม่รู้เนี่ยแนะนำให้ไปฟังหลายๆรอบ
ใช่แล้วคุณจะแบบเฮ้ยเฮ้ยมันติดอยู่ตรงนี้มันติดอยู่ตรงนี้แล้วสุดท้ายจะนึกออกลองไปดูย้ำๆกันใหม่
ใช่
โอ้โหคุณขานี่บอกเลยนะคะว่าเพลงนี่คือปล่อยออกมาเมื่อวานนี้ปล่อยตัวอย่างที่สองออกมาใช่ไหมคนก็พูดถึงเพลงอีกเพราะฉะนั้นกระแสดีขนาดนี้ติดตามให้ได้นะคะวันทองแล้วคุณใจเย็นๆใจเย็นๆนะเร็วๆนี้เดี๋ยวได้ดูกันแล้วค่ะ
ฮะ ครับ ใช่ครับฟังแล้วก็ไปทายกันด้วยนะครับว่าใครเป็นคนร้องเพลงนี้
ค่ะ
ที่สำคัญเลยคือถ้าเกิดเดาไม่ถูกเนี่ยลองอ่านดูคอมเมนต์ <laughs> ผมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์เพราะนี่คือถือว่าฉีก
มีคนเดาถูกแล้ว
เอ้ยจริงมั้ย
ใช่
อ้าวรอติดตามแล้วกันนะฮะ